พี่เอามุกแล้วพี่
โอ้นำหมูหัวมึงดูดิบ่
เนี่ยฝนก็โอ้ฝนก็มาเพราะฝน
ไปได้ชุบให้ได้
มันปะ ก็ปะ
โอ้ย
มันเอาได้มันเอาได้นะนี่นะ
วนพุ่นวะ โดดแล้ว โดดแล้ว โดด นั่นน่ะ อุ้ยรุด อุ้ยอยู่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 
อยู่อยู่อ่ะ ใจเย็นใจเย็นเปิดเด็กนะ
ไม่เมียมาเอาสวิงแม่
เดี๋ยว
ก่อนฝนตกก่อนฝนตก โอ ฝนจะมาแล้ว พี่
เดี๋ยว
เบิ้งอย่าไปโค้มเหือกันเหือ
เนี่ยเบิ่งไฟติดบ่นี่
อ๋อ
ไฟ
ติดบ่
ติดบ่
เย็น
ไปเห็นไฟเหรอเออติดอยู่
อุ้ย
ให้เขาไปดูให้เขาไปดู ให้เขาไปดู
เดี๋ยวเหือมันจะหนีบกัน มันจะเข้าระวังเหือนะ
ที่เอาจังไดล่ะบัดนี้
เออเดี๋ยวไอ้ตั้งลำดีๆก่อน
เร็ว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 
เร็ว
โอ้ยฝนมากันแล้ว
คนก็มา
อุ้ย น่าจะถึงอยู่นะเมียน
โอ้มีสิทธิ์รุ่นมีสิทธิ์รุ่นตัวนี้
เร็ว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  โอ้โหยาว
เร็ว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 
ปากดีอยู่เดี๋ยวพอขอบดีวะ
เร็วเมียเอาเขาไปดู
เออกำลังกันดีดี ตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีๆ
เดี๋ยว
เอ้ยเหี้ยอะไร
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เร็วเร็วเร็วเมื่อยแล้วนี่
เอาเบิดแล้วแม่น
เอาเข้าไปดูเอาเข้าไปดู
เอามา
เอา สอนหา
เมียเมียเมียอุ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อุ้ย เมีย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 เข้ามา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 
เอาเข้าไปเอาเข้าไปให้พี่ให้
มึงแทนนี่มึงจะพายกูจับสวิงอยู่กันยังไม่ไฟ
นี่ครับ ปลานะ ปลานะ
ปลาปลาปลาอยู่นี่
ปลาใหญ่รุดเฟรม
เอาเงี้ยเข้ามา
เอาออกดูดิเอาออกดูดิ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเข้ามาเงี้ยเข้ามา
เออ
โทรศัพท์ผมอยู่หันซะ
กล้อง สีแน่นั่น โอ้เงี้ยเข้ามาเขา
เดี๋ยวจับเพื่อเขาด้วย
เดี๋ยว
ใหญ่รุดเฟรมด้วยกล้องนะ
อย่าระวังหนีมือ
พยายามจับกล้องเปิดฟรีสปูดไว้
เอ้ ย ใหญ่มากครับตัวนี้
กล้องสิรูดอย่าเอาขึ้นไหน
อย่าเอาขึ้นเอาปลาขึ้นมันเห็นอยู่นี่นะโอ้
อ๋อจับไว้ จับไว้ คิปเปอร์ยี่เส
จิเปิดในกระเป๋าน่ะอยู่ข้างกระเป๋าน่ะ สายวัดอยู่ในกระเป๋า
โอ้ใส่วัดก่อน
เอานี่เอานี่ดีกว่านะ
เบิ่ง
เปิดไงเหนียว
ระวังกล้องกล้องกล้อง
นี่ที่เปิดไงนี่ไหม
เดี๋ยว
กล้องกล้อง
เบาไง
โอ
ผม้หุ้มปาก
ย
เพื่อเขา
โอ้
บ่ปวดเบียดเด้
ระวังระวังมันดิ เฮ้ยอันตรายวะ
เดี๋ยว ปลดเบียดก่อนแม่น
ปวดเบียดปวดเบียดนั่นแหละเอาขี้ม
ขี้มแจกขี้มปลด
พี่ใจเอาขี้มา
เดี๋ยวห่วย ก็จะกดดันกูแล้วกูก็ปลดดูดิ
เบิ่งกล้องมันสิ
เอาหัว
รุดเฟรมเด้อหั่นน่ะ
เนี่ย จับได้จับได้
ฝนตกก่อนฝนตก
อ่ะ
อุ้ยเชี่ยหัก
หักเลย
หักบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เลยว่ะ นี่
โอ้ยเฮือพี่นี่นะ คือแอบคักแท้
มันจีลมมันจีลม แม่น
ปลาสิรุดปลาสิรุด
เอา
เห็นวัดดู
เดี๋ยว
จับขึ้น
โอ้ย
อุ้ย
เฮียถึงว่ะ
เบิ่งกล้องสิรุดเฟรมมาน่ะ แม่ง
ถึงอ่ะ
เหยียดดีๆเหยียดดีๆเหยียดป้ายดีสถานเวลาหลายอยู่
เดี๋ยว
โอ้ฝนก็มา
เอ้ย
ถึง
ถึงเบิ่งเหือนี่นะ ถึง
ถึงนะครับ
พอดี
ถึงนะครับนี่นะครับเดี๋ยว
ไล่แต่หัวไปเลย
เดี๋ยว
จะถ่ายไล่แต่หัวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับฝนตกด้วยนี่ครับเดี๋ยวรีดเลยนะครับ
เดี๋ยว
รีดเลย
จับนะครับ
นี่นะครับโอ้ย
ตึงๆเลยครับ ตึงๆเลย
นี่นะครับ
นี่
ถึงครับผม
โอ้มันมืน
เดี๋ยว
จะดึงแห้งจะดึงแห้ง
นะครับเดี๋ยว
มันมืน
แม่นรีดเลย
เดี๋ยว
นี่นะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ
ตรงๆเลย
ให้จากหัวนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับนี่ บรรยากาศฝนตกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ ชนนะครับนี่นะครับ
เลข
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูอีกที เวลาเยอะครับเวลาเยอะ ฝนตก นี่นะครับนี่นะครับตึงๆเลยนี่ครับหมายเลขบัตรก็ D0430 นะครับ ดูอีกทีนะครับหมายเลข สายวัดนะครับ D0430 นะครับนี่ครับผม นี่ครับความยาวของปลานะครับนี่ดูชัดๆเลยนะครับ
หัวชนไหม
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับหัวชนนะครับพอดีเลย นี่ครับโอ้โห นี่ครับ นี่นะครับนี่ตึงแล้วนะครับสายตึงแล้วนะครับนี่เหยียดให้ดูเลย เลขหางนะครับเลขหางสายวัดนะครับ D0430 นะครับ ปลาชะโดความยาว 85-90 นะครับเซนติเมตรนะครับ นี่ครับผมโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับนี่นะครับผมความยาว 85 พอดีครับเฉียดเลยครับนี่ เป๊ะเลยนะครับ นี่อีกทีนะครับผมหมายเลข สายวัดนะครับ D0430 นะครับ ปลาชะโดความยาว 85 ถึง 90 เซนติเมตรนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับ โอเค เดี๋ยวนะครับดูชัดๆเลย นี่ครับ แมนเหยียดเลย นี่ครับเหยียดเลย
ดูกันชัดๆครับ
นี่ดูนะครับดู นี่ครับเหยียดเต็มๆ